รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น เขียนสวยด้วยมือเราของโรงเรียนบ้านโพนแพงจังหวัดอุบลราชธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง การพัฒนางานโรงเรียนในโครงการเครือข่ายความร่วมมือการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของโรงเรียนศรีคูณวิทยาบัลลังก์จังหวัดอำนาจเจริญสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ การขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการของโรงเรียนแพร่ปัญญานุกูลจังหวัดแพร่ของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสปป.ภูเก็ตเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารคณะครูนักเรียนเข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดสตูล และในช่วงของพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับ วี ที อาร์ แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป